ไม่เสร็จดีกว่าวะ
ยังเลยพี่ เขากลับกันหมดแล้วนี่หว่าพี่เหลือแค่เราสองคนแล้วอะ ผมว่ารีบทำให้เสร็จเดี๋ยวพี่ผม ผมว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยดีเลยว่ะพี่ผมกลัว
จะกลัวทำไมออฟฟิศก็อยู่มานานแล้วตีสามตีสี่ก็อยู่ด้วยกันทุกวันอะ
กลัวผีพี่
กลัวทำไมวะแค่ผี เรามึงเหลือเยอะไหมเนี่ย
เยอะดิพี่เนี่ยแล้ว ดึกๆแบบนี้ หิวแล้วด้วยว่ะพี่
เฮ้ย หิวเหรอ
หิวว่ะพี่
กูมีตัวช่วยตัวหนึ่งนี่เลย ข้าวต้มครับรสเป็ดอ่ะมึงเอาไป
เฮ้ยนี่มันข้าวต้มคับรสเป็ดนี่นะ น่าสนใจยังเลยผมขอนะพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมึงไป
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมึงไปนานกูกลัวเหมือนกัน
โอ้ยจะเป็นนานได้ไงพี่อันนี้ใส่น้ำร้อนห้านาทีตรงนู้นแป๊บเดียวเดี๋ยวผมก็กลับมาแล้ว
เร็วๆนะ
เออ
ห้านาทีชัวร์นะ
ครับแป๊บเดียว
ไม่เกินนะห้านาทีอ่ะ
ไม่เกิน
หลอกขนาดนี้ไม่สิงกูเลยอะ โอ้ยจะเสร็จแล้วเว้ยจะรีบไปเว้ย โอ้ย เออไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้ยกลัวไปหมดแล้วโอ้ยตายตายตายมันจะกินหัวกูแล้ว
โหพี่อาร์ต
ฮะ
ดีมากเลยอ่ะข้าวต้มเป็ดอ่ะ
เหรอ เออ
ชงปุ๊บกินปั๊บอย่างฟินเลยพี่ เหมือนล่องลอยในอวกาศอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอวะ
โลกหมุนนะพี่ โหดีมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ครับ
แบ่งให้มันกินหน่อยไหมแบ่งให้มันกินหน่อยไหม
มันไหนพี่
อ๋อเอาหมายถึงกูนี่แหละ แบ่งให้กูกินหน่อยไหม
อ๋อ ครับ
ดูมันหิวหิว มึงได้บอกไหมว่ามันร้อนอ่ะ คือหลังจากมาม่ารับรถเฮียอะไรไม่ได้แล้ว
เฮ้ยพี่อาร์ตคุยกับใครอ่ะ
ฮะ
คุยกับใครอ่ะ
ไม่ได้คุย
ไม่คุยเหรอ
ไม่ได้พูดเลยเลย
พูดคนเดียวเหรอ
เออ
หรอ
โหหน้าตาหล่อเหลามาก เป่าให้หน่อย เป่าให้หน่อย
เฮ้ย เป็นไงบ้างอะดีไหม
สบายตัว
ดีมากพี่อาร์ตขอบคุณมากๆอร่อยเฟนชงปุ๊บกินปั๊บเหมือนล่องลอยในอวกาศ
เออ
โอ๊ย
เฮ้ย
มึงก็หลอกกูอยู่นั่นแหละ
เอ้ากูเป็นผีกูก็ต้องหลอกมึงมึงเป็นคนแล้วมึงเห็นกูเหรอ
กูก็เป็นผี
มึงเป็นผีได้ไง
กูตายไปตั้งนานแล้วกูทำงานอยู่กูตาย
แล้วมึงเป็นอะไรตาย
กูยังไม่ตาย
เอ้า มึงยังไม่ตายเหรอ
ยังไม่ตายมึงตายแล้วเหรอ
กูตายแล้ว
มึงตายแล้วเหรอมึงเป็นผีเหรอ
เออ
เอาอยู่ไหมอะ
มึงตายนานยังวะ
ตายนานแล้วมาแอบใช้ไฟบริษัทหนีบผมแล้วไฟช็อต
อ๋อ
ดีใจอยู่มาโดดเดี่ยวหลายปีวันนี้มีเพื่อน หล่อด้วยมีเมียยังมีเมียยัง
ยังไม่มี
หัวตายเหมือนกัน
เหรอ
ไปซะหน่อยไหมล่ะ
ไปอยู่เป็นเพื่อนกันนะ
ได้ได้
ได้ออฟฟิศนี้ไม่มีใครตายเลยมีแต่ฉันคนเดียวตายอ่ะ ประตูล็อก
ล็อก
อ๋ออ๋อมันเปิด
เปิดแล้ว